สวัสดีครับ ผมนายเจษฎางามอเนกนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford บางบอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำหน้าจอ Sync 4A แบบใหม่นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ในรูปแบบไร้สาย ที่มาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สาย USB และ Type C นะครับ ที่สามารถให้ลูกค้าได้เสียบชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto กันนะครับผม โอเค แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อ Android Auto กันนะครับผม กดที่ Media นะครับผม แล้วอนุญาตให้ค้นหาอุปกรณ์นะครับ
โปรดเลือกหนึ่งในอุปกรณ์ที่
โอเค แล้วกดที่อุปกรณ์ของเรานะครับ อย่างของผมนะครับ จะเป็น Redmi 9T นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
โปรดยืนยันการจับคู่บนอุปกรณ์ของคุณ
แล้วโทรศัพท์จะมีให้จับคู่นะครับ กดจับคู่ได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เพื่อความปลอดภัยของคุณโปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนเสมอ
โอเคแล้วกดที่อนุญาตนะครับ
และคุณยังสามารถใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงของ
เปิด ใช้งานที่หน้าจอนะครับ
Sync เพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติในขณะที่รถเคลื่อนที่
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ Android Auto ตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์หลักๆ ที่เราจะให้ลูกค้าได้ใช้นะครับผม อย่างเอาเป็นยกตัวอย่างนะครับ เป็นตัว Google Map นะครับ เรากดที่ตรงนี้ได้เลยตัวสั่งการด้วยเสียงนะครับ กดค้างแล้วเราปล่อยนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นไป ford บางบอน
กำลังนำทางไปยังบริษัทไทยธาดาพรีเมียมคาร์จำกัด ฟอร์ดบางบอน
โอเค
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
แล้วตัว Map นะครับ จะขึ้นมาที่หน้าจอของเราเลยนะครับ จะดึงขึ้นมาตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟีเจอร์อื่นกันบ้าง โดยการที่เราสั่งการด้วยเสียงนะครับผม กดที่ปุ่มเดิมนะครับ ค้าง โทรออกหาพี่ตึง แล้วเนื่องจากว่าเราใช้2ซิมนะครับ เราก็เลือกซิมที่เราจะใช้โทรออกนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเป็นซิม2แล้วกัน พี่ตึงของเราก็คือบาร์ Manager นะครับผม ลองโทรออกหาเขากัน ตอนนี้โทรติดแล้ว รอเขารับสายโอเคนะครับ อันนี้คือพี่เขารับสายแล้วนะครับ รูปแบบการโทรออกด้วยเสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม เรากดวางสาย โอเค และฟีเจอร์ที่เราได้พูดไปทั้งหมดนะครับ อยู่ในรุ่น Next Gen Ranger Sport หากท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการชมฟีเจอร์ด้านไหน รอชมคลิปต่อไปนะครับ ผมที่ปรึกษาการขายเจษฎางามอเนกจาก Ford บางบอนนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ